บางคนพูดดีทำดี แต่สุดท้ายเรากลับเจ็บ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เขาจริงใจกับเราหรือแค่เสแสร้ง ธรรมะ มีคำตอบที่ช่วยให้เรามองคนอย่างเข้าใจ และไม่ต้องเสียใจอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตของสัตว์ทั้งหลายยากแท้หยั่งถึง แต่การกระทำวาจา และท่าที ล้วนสะท้อนใจได้ พระอริยเจ้า สอนว่า คนดีจริงไม่ต้องพูดมาก แต่จะสม่ำเสมอทั้งต่อหน้าและลับหลัง ใจคนมองไม่เห็น แต่ธรรมะ สอนให้เรารู้ทันพฤติกรรมที่บอกถึงใจ ธรรมะ 5 ข้อสังเกตคนจริงใจ 1. พูดน้อยแต่จริงใจ คนจริงใจไม่ใช้คำหวานเพื่อเอาใจ แต่ใช้คำจริงเพื่อให้เราดีขึ้น สัจวาจาคือหนึ่งในคุณธรรมของคนดี 2. ไม่ทิ้งในวันที่เราลำบาก คนจริงใจจะยืนอยู่ข้างเราตอนที่เรามีความลำบาก เหมือนเพื่อนแท้ที่อยู่ตอนที่เราทุกข์ 3. ไม่พูดลับหลัง ไม่เอาเปรียบ คนที่ไม่ซื่อสัตย์จะพูดอย่างหนึ่งต่อหน้า แล้วทำอีกอย่างลับหลัง การมีมุสาวาทาและสองหน้า เป็นพวกมิจฉาวาจา 4. ไม่หวังผลจากความดีของเรา คนบางคนเข้ามาหาเพราะหวังผล แต่คนจริงใจอยู่เพราะเห็นคุณค่าในตัวเรา คนดีย่อมให้ด้วยใจ ไม่แสวงหาสิ่งตอบแทน 5. ให้เกียรติกันถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อย ใส่ใจการพูด การฟัง ไม่ตัดบท ไม่ดูถูก สัมมาวาจา คือคำพูดที่สุภาพให้เกียรติกัน และมีเมตตา สุดท้ายแล้ว เราอาจจะไม่รู้ใจใคร แต่คนจริงใจจะมีพฤติกรรมที่สม่ำเสมอ ทั้งในยามทุกข์และยามสุข เขาจะพูดจริง ทำจริง และไม่ทอดทิ้งตอนที่เราลำบาก อย่าเลือกคบคนเพราะคำพูด แต่ให้ดูที่การกระทำ เพราะความจริงใจไม่ใช่คำพูด แต่คือความสม่ำเสมอ